สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์ตรถซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz Class E นะครับ เป็น E220 CDI ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้ครับ ไม่เคยผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวครับ เจ้าของเก่าเขารักษาดีมากๆครับ ใครได้ไปบอกเลยนี่คุ้มมากๆครับ รถสวยราคาดีแน่นอนซื้อจากที่ผมนะครับ สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz Class E Diesel คันนี้นะครับ ตัวรถนี่คือสีสันสวยงามมากเลยนะครับ สีเดิมโรงงานไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ อาจมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่าตัวรถสวยงามมากจริง ๆ ครับ กระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับพร้อมดาวลอยแบบนี้เลยครับ สวยงามครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยครับ กรอบใสๆครับ ตะแกรงอยู่ครบนะครับ ไม่มีหลุดไม่มีหักไม่มีแตกครับ ดูครับ สภาพที่ผมได้มาคือแบบ สวยจริงครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้างคือเนียนกริบครับ ตัวรถสีสวยงามมากครับ ดูล้อนะครับ ล้อคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ รัดด้วยยาง 215 55 R16 ครับ เป็นยางตัวท็อปของ Ultra Contact ด้วยนะครับ เอาไปวิ่งได้อีกยาวๆครับ ดอกยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ ถัดขึ้นมาดูกระจก มองข้างครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวใสๆให้เลยครับ คันนี้ได้ทำการติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ ไม่มีล้อแน่นอนครับ ช่วงล่าง คันนี้ผมบอกเลยว่า firm มากๆ นิ่มสุดๆครับ เดี๋ยววันนี้พิเศษครับ ผมจะพาไปทดลองขับด้วยนะครับ ดูนะครับ สีตัวรถนี่คือสวยงามจริงครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเขาก็จะมีโลโก้ cdi โลโก้ Benz แล้วก็โลโก้ E220 ให้ด้วยนะครับ โลโก้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีหลุดสักชิ้นนะครับ ด้านหลังนี่คือเนียนกริบเลยนะครับ ไฟท้ายนี่คือใสๆเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยร้าวนะฮะ เอาไปใช้กันได้อีกยาวๆครับ กันชนสวยเนียนกริบครับไร้ริ้วรอย เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่นะครับด้านท้ายของ Mercedes-Benz E220 คันนี้ ใหญ่โตมากครับ ใส่กระเป๋าหรือถุงกอล์ฟได้ 2-3 ใบเลยนะครับ และคันนี้เขามีพรมให้ด้วยนะครับ เจ้าของเก่าเขาทำมาให้นะครับ และดูครับ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่มีหักไม่มีหลุดครับ ไม่มีหาย เอาไปใช้กันได้อีกยาวๆฮะ ดูฝากระโปรงท้ายครับ สวยเนียนกริบเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ดูเอานะครับ รถสภาพนี่คือสภาพเก็บรักษาดีมากๆครับ ใครได้ไปเอาไปใช้นี่คือคุ้มจริง ๆ นะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยครับ สวยงามนะครับ เบาะอาจจะมีร่องรอยของการใช้งานบ้างครับ แต่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เบาะไม่มีขาดครับ หนังตึงเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งคนนั่งครับ ใสกิ๊กเลยครับ และดูข้างหลังครับ เนียนๆเลยครับ เบาะนี่คือเนียนมากๆนะครับ เบลต์ยังดำสนิทเลยครับ ตัวด้ายตัวตะเข็บอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่มีขาดเลย ผมบอกแล้วว่าคันนี้เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีมากจริงๆนะฮะ ดูข้างประตูครับ ข้างประตูก็เป็นสีขาวนวลนะครับ ตัดด้วยทริมลายไม้ และคันนี้เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดครับ ดูครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับ น็อตไม่เคยถูกหมุนนะครับ นี่ครับ ไม่เคยถูกหมุนเลยนะครับ เพจ Mercedes-Benz ยังอยู่นะครับ รถไม่เคยถูกแกะครับคันนี้ เดิมจากโรงงานจริงๆครับ หายากมากๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบน้ำเต้านะครับ โลโก้เบนซ์แบบนี้เลย มี 2 ดอกนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 190,000 กิโลครับ รถปี 2004 ก็เท่ากับวิ่งปีละประมาณ 11,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ ดูครับ ดูภายในซะก่อนฮะ สวยงามมากครับ เนียนทุกจุดเลยนะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาแบบค่อนข้างทนุถนอมมากครับ เดี๋ยวดูตรงคอนโซลตรงกลางของช่องแอร์เลยนะครับ พลาสติกไม่มีแตกหักถลอกนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับอุณหภูมิ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ สวยงามมากครับ ถัดลงมาก็จะเป็น trim ลายไม้ลากยาวไปถึง ด้านข้างประตูเลยนะครับ ลายไม้นี่คือเนียนมากๆครับ และดูส่วนในของวิทยุครับ วิทยุก็เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องเสียงดีมากครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบ ESP ครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอนครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มล็อกรถ ปุ่มปิดล็อกรถนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปุ่มม่านหลังมีให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ครับผม ดูส่วนตรงคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นลายไม้แบบนี้เลยครับ สปริงใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ช่องเขี่ยบุหรี่ ช่องจุดบุหรี่ใช้งานได้ครับ สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย และดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดครับ W กับ S นะครับ หัวเกียร์สวยงามนะครับ แต่ถุงเกียร์นี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เป็นร่องรอยของการใช้งานจากเจ้าของเก่านะครับ แค่นี้เล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลย ไม่ต้องห่วงนะฮะ ดูครับ trim ลายไม้นี่คือแบบหรูหรามากจริงๆนะครับ ช่องทิ้งถังขยะครับ สปริงใช้งานได้ครับ ที่เท้าแขนหนังสวยงามเลยนะครับเนียนกริบครับ ดูครับที่ใส่ของ2ชั้นครับ นี่ฮะสวยงามมากครับ และดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสีก้านนะครับหนังพวงมาลัยยังเนียนกริบเลยนะครับคือสภาพแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับรถสวยกริบเลยครับ และด้านบนในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีก้าน cruise control ให้นะครับแล้วก็คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้หมดเลยนะครับสวยงามมากๆครับ ดูฝั่งของคนนั่งกันครับช่องเก็บปากกาช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆใช้งานได้นะครับ เก๊ะค่อนข้างใหญ่เลยครับ นี่นะครับ คู่มือเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยป้ายแดงเลยนะครับ ดูครับภายในกริบจริงๆครับฝั่งคนขับครับสวยงามครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยครับผมนี่นะครับในส่วนของด้านหลัง Mercedes-Benz E220 คันนี้ครับด้านหลังนี่คือเนียนกริบเลยครับเบาะไร้ริ้วรอยนะครับหนังแน่นๆครับตึงๆครับและคันนี้เขามีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับรอบคันเลยนะครับช่องแอร์พลาสติกไม่มีหักนะครับและเขาก็จะมาพร้อมกับนี่ครับ ที่เสียบ power outlet อีก12 โวลต์นะครับ ดูครับสวยงามมากจริงๆครับดูที่เท้าแขนนะครับ นี่ครับหนังเนียนกริบครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับผมแล้วก็ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตัวรถนี่คือสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวดูหลังคากันนะครับหลังคานี่คือเนียนกริบเลยครับไร้ริ้วรอยนะครับตึงเป๊ะนะฮะดูครับสะอาดแค่ไหนครับเสา A เสา B ครับไม่มีริ้วรอยนะครับผม ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับนี่นะครับเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้นะครับดูครับกริบแค่ไหนครับเงาเงาฉ่ำๆเลยครับผมการันตีเลยนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% เลยนะครับซื้อรถจากผมได้รถดีแน่นอนครับสวยกริบทุกจุดนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ดูแผ่นกันความร้อนครับสวยเนียนครับ นี่ครับ มีสติกเกอร์ให้ด้วยครับ เดิมจากโรงงานจริงๆครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล 2.2 เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดครับอยู่ที่160 กว่าม้าเลยนะครับถือว่าแรงเลยครับ และอัตราการกินน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรสบายๆเลยครับ รถไม่กินน้ำมันนะครับผมที่สำคัญนะครับรถคันนี้ครับโครงสร้างเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แบบมากๆครับเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงไปกันเลยครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการขับขี่กันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ ดูครับเสียงเครื่อง แน่นมากๆครับ ออกตัวนี่คือวิ่งดีมากเลยนะฮะ ดีเซลรถเขาไม่อืดนะครับ 2.2 เทอร์โบนี่คือแรงเลยครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับ ดูครับผมจะลองเหยียบให้ดูนะฮะ ปืด60แล้วครับ แป๊บเดียวครับ80ครับ100ครับ โอ้เกียร์เปลี่ยนทุกเกียร์นะครับเกียร์นิ่มเลยครับ เครื่องดีมากครับ ช่วงล่างนี่คือโอเคจัดเลยครับ Mercedes-Benz นี่คือพื้นฐานนะเขาขับดีอยู่แล้วนะครับ E220 CDI ยังไงก็เก่าครับ ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่เก่าแน่นอนครับขับขี่ดีแน่ครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยครับ ไฟเลี้ยวซ้ายใช้งานได้นะครับ พวงมาลัยนี่นิ่งกริบเลยครับ จุดแข็งของเบนซ์นี่คือช่วงล่างเขาจะนิ่มมากๆอยู่แล้วนะครับ โดนรอยต่อถนนนี่แทบไม่รู้สึกเลยครับ และที่สำคัญนะครับเครื่องดีเซลยังไงก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดครับ ดูครับผมลองกระแทกคันเร่งดูครับ80ครับ ก็เสียดายรถเยอะไปนิดนึงนะฮะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถที่ผมไปนะครับ เอาไปขับกันใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะฮะ เจ้าของเก่าคันนี้เขาดูแลรักษาดีมากอย่างที่ผมรีวิวไว้เลย เบาะก็นุ่มสบายใหญ่โตครับ เครื่องดีเซลข้างในนี่คือเขาไม่ดังนะครับ ข้างในคือเก็บเสียงได้ดีเลยครับ นี่นะครับผมลองเร่งดูครับ จะไป120แล้วครับ โอ้ขับขี่ดีมากครับระบบเบรกก็ดีมากๆเลยครับ สุดยอดครับพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยนะครับ นี่นะผมลองเทโค้งตรงสะพานให้ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้ยคมมากจริงๆครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ สรุปก็คือขับขี่ดีมากครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มฮะ เดี๋ยวผมไปสรุปราคากันให้ฟังดีกว่าครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้ผมขอขายอยู่ที่ 389,000 เท่านั้นนะครับราคานี้ไม่แพงเลยนะครับและที่สำคัญผมส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆแล้วนะครับสมัยป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ3ล้านกว่าครับตอนนี้อยู่ประมาณ 10% ของ3ล้านแล้วครับคุ้มจริงๆครับเครื่องดีเซลเทอร์โบ เจ้าของเก่าเขาดูแลมากจริงๆครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีเลยครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%นะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างที่ผมได้ไปลองมาถือว่า firm มากๆครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝาก Mercedes-Benz E220 CDI ปี 2004 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ